สวัสดีค่ะ ต่อมาก็คือ ในเมื่อเรามีปุ่มโฮมแล้วใช่ไหมคะ จะสอนแคปหน้าจอ หรือจับภาพหน้าจออย่างง่ายๆ โดยที่เราจะถนอมปุ่ม power ด้วยนะคะ เรา อย่างแรกนะคะ เราเข้ามาที่ปุ่มโฮมค่ะ แล้วเลือกเข้าไปที่ อุปกรณ์นะคะ เลือกอื่นๆ แล้วก็ถ่ายภาพหน้าจอค่ะ แต่ในกรณีนี้เนี่ย เพื่อนๆอาจจะรู้แล้ว แต่ก็ยัง ใช้งานได้ช้านะคะ เรามีวิธีการตั้งค่าอีกอย่างหนึ่งค่ะ โดยใช้ปุ่มโฮมในการจับภาพหน้าจอนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตั้งค่าค่ะ แล้วเลือกเข้าไปที่ ทั่วไปนะคะ ค่ะ เลือกเข้าไปที่การช่วยการเข้าถึง นะคะ เลือกมาที่สัมผัสค่ะ แล้วเราจะเห็น Assistive Touch ที่เราเปิดไว้แล้วนะคะ เรากดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้าไปปุ๊บ เราจะเห็น ในเมนูนะคะ มีให้เลือกเยอะเลยค่ะว่า แตะ2ครั้ง กดค้าง เพื่อถ่ายภาพหน้าจอนะคะ อันนี้เราเลือกกดค้างเพื่อถ่ายภาพหน้าจอนะคะ แบ็กกลับไป ในเมื่อเราเลือกแล้ว แบ็กกลับไปนะคะ เราจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ กดค้างนะคะ โอเคค่ะ ก็ได้รูปกลับมาแล้วเนาะ วิธีนี้จะง่ายหน่อยแล้วก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ ถนอมปุ่มเราด้วย เราไม่ต้องไปกดปุ่มแล้วก็ กด2ปุ่ม พร้อมกันมันจะทำให้รู้สึกแบบไม่สะดวกแล้วก็ลำบากนะคะ ถ้ายังไงฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ